สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ ยังอยู่กันกับแนวปฏิบัตินะคะ ในการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามเอกสารเผยแพร่ที่มีข้อหารือเข้ามานะคะ วันนี้เป็นข้อหารือที่น่าจะมาจากฝากฝั่งของธนาคารค่ะ ก็หารือเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลนะคะ มี สามสี่ เรื่อง สามสี่ ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกเรื่องเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลของผู้เยาว์นะคะ ผู้เยาว์กับผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันนะคะ ในกฎหมายคุ้มครองข้อมูลเขียนแยกจากกันนะคะ แล้วก็มีการใช้ตัวเรื่องที่สองมีการใช้ตัว Face Recognition หรือการเก็บสแกนบนใบหน้านะคะ เพื่อการยืนยันตัวตน เรื่องที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของธนาคาร และเรื่องที่สี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอผลิตภัณฑ์เดิมที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ มีสี่เรื่องหลักๆที่เขาหารือเข้ามานะคะ ทีนี้มาดูกันก่อนนะคะว่าผู้เยาว์กับผู้ใหญ่มันต่างกันตรงไหนในกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ คือกฎหมายบ้านเราก็จะมีหลายพรบนะพรบเด็กพรบคุ้มครองแรงงานก็จะกำหนดไว้ที่อายุหนึ่งแต่ว่าในพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เราอิงตามกฎหมายแพ่งนะคะ ประมวลแพ่งและพาณิชย์ เราคัดออฟผู้ใหญ่กับผู้เยาว์นะคะ บรรลุนิติภาวะนี่ต้อง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ถือว่ายังเป็นผู้เยาว์ และผู้เยาว์แบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงที่ต่ำกว่า สิบ ขวบลงมานะคะ กับ สิบ ขึ้นไปถึง ยี่สิบ อันนี้ก็เป็นผู้เยาว์อีกช่วงหนึ่งผู้เยาว์ที่เป็นช่วงที่เป็นช่วงเด็กเลยอะค่ะ ต่ำกว่า สิบ ขวบลงมานะคะ การทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เยาว์ที่ สิบ ขึ้นมาถึง ยี่สิบ นะคะ บางกิจกรรมเขาสามารถทำเองได้นะคะ แต่บางกิจกรรมนะคะ อาจจะต้องขอความยินยอมจากผู้ปกครองนะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ถ้ามันเป็นกรณีเกี่ยวกับธนาคารนะคะ ถ้ามันอยู่เป็นธนาคารยุรีก็ต้อง play safe ในการขอความยินยอมจากผู้ปกครองก่อน เพราะว่าธนาคารมีหลายผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีแค่ออมออมสินออมทรัพย์อย่างเดียวถูกไหมคะ มันมีเรื่องขายพันธบัตรขายหุ้นขายอะไรหลายๆอย่างบางครั้งมันอาจจะเกินกำลังของผู้เยาว์ที่จะตัดสินใจเองได้นะคะอ่ะอันนี้รู้แล้วนะว่าผู้ใหญ่ผู้ที่บรรลุนิติภาวะกับผู้เยาว์ต่างกันตรงที่อายุเท่าไหร่นะคะ และมีการบริหารจัดการยังไงนะคะ ทีนี้ถัดมาว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแยกออกมาเป็นสองมาตรานะคะ มาตรา ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าเป็นมาตรา ยี่สิบหก เป็นข้อมูลส่วนบุคคลประเภทพิเศษ นี่ประเภทพิเศษแล้วไปเกี่ยวข้องกับฝากฝั่งธนาคารมันก็จะมีอยู่ประมาณสองเรื่องนะคะ เรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะคะ แต่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วไอ้เรื่องสแกนเข้านะคะ แต่การยืนยันตัวตนที่เป็นที่นิยมมากอีกตัวหนึ่งคือ face recognition นะคะ การเก็บสแกนบนใบหน้านะคะ เก็บเทคนิคบนใบหน้านะคะ มันคือ biometric ตัวหนึ่งนะคะ หรือการเก็บข้อมูลทางชีวภาพนะคะจริงหรือชีวมาตรนะ แล้วแต่แล้วแต่ศัพท์ที่แต่ละตำราจะเขียนนะคะ ทีนี้การเก็บข้อมูล biometric นะคะ อะไรเป็น biometric บ้างนะคะ ก็มี trick ง่ายๆอยู่สามตัวนะคะ ตัวแรกคือมันต้องเก็บกายภาพบางอย่างนะคะ บนร่างกายเรา เช่นใบหน้า จุดบนใบหน้า หรือบนสแกนลายนิ้วมือนะคะ หรือม่านตา อันนี้คือกายภาพ หนึ่ง มันต้องใช้บางสิ่งบางอย่างบนกายภาพ สอง มันต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาประกอบนะคะ และ สาม เมื่อมันใช้เทคโนโลยีแล้วมันสามารถแยกตัวบุคคลออกได้นะคะ ฝาแฝดบางทียังต้องแยกออกจากกันให้ได้นะคะ Mayuree กับคนอื่นก็ต้องต่างกันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าครบ สาม องค์ประกอบใช้บางอย่างบนกายภาพนะคะ กายภาพบางอย่างบนจุดเป็นบางอย่างของร่างกาย บวกเทคโนโลยี บวกด้วยสามารถแยกแยะตัวบุคคลออกจากกันได้ อย่างนี้เรียก biometric เพราะฉะนั้น face recognition นะคะ ที่เก็บจุดบนใบหน้าเวลาเราสแกนใบหน้าเข้า แอปพลิเคชันต่างๆ หรือเข้าโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารโดยใช้ face recognition จึงอยู่ในมาตรา ยี่สิบหก เป็นข้อมูล special category ต้องได้รับการคุ้มครองมากเป็นพิเศษ และมีข้อยกเว้นในมาตรา ยี่สิบหก ต้องปฏิบัติตามนั้นเท่านั้นนะคะ รู้แล้วว่าอะไรคือ face recognition นะคะ รู้แล้วว่าผู้ใหญ่กับผู้เยาว์ต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ ธนาคารทำนะคะ สามสี่ กิจกรรมอะค่ะ เดี๋ยวจะมาต่อรอบหน้าแล้วกันเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการเก็บ face recognition วัตถุประสงค์เพื่อการยืนยันตัวตนทั้งของผู้ใหญ่และผู้เยาว์นะคะ เรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ให้กับผู้ใหญ่และผู้เยาว์นะคะ เรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ ของธนาคารให้กับทั้งผู้ใหญ่และผู้เยาว์มันจะแยกออกเป็นสอง category แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยๆไล่ทีละเคสกันนะคะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยธนาคารเขาจะต้องทำยังไงบ้าง และเราในฐานะเป็น Data Subject หรือเราเป็นผู้ปกครองหรือลูกเราอะไรเงี้ยเราต้องรู้ด้วยว่าเขาจะใช้ข้อมูลอะไรของเรา หรือใช้ข้อมูลอะไรของลูกเราที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ และเขาต้องทำยังไงถูกต้องเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ